5 อาหารสุดอ้วน
ยิ่งกินพุงยิ่งใหญ่
แก่เร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โค้ชโซอี้นะคะ จากเพจ Fit Model Zoe ปีนี้อายุ 40 ค่ะ
ค่ะ โค้ชแอมมี่นะคะ จากเพจแอมมี่ฟิตปีนี้อายุ 36 แล้วค่ะ โอเค วันนี้นะคะสิ่งที่เราจะมาคุยกันก็คือ 5 อาหารสุดอ้วน ยิ่งกินยิ่งพุงใหญ่ แล้วก็แก่เร็วด้วยนะคะ
ค่ะ
มีอะไรกันบ้าง ข้อแรกเรามาเจอกันเลยนะคะ ก็คือซีเรียลนั่นเอง ซีเรียลเป็นสิ่งที่เรามองข้ามแล้วก็ทุกคนอาจจะเคยทานมาอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เอ๊ะ แล้วซีเรียลมันจะทำยังไงให้พุงใหญ่หรือมันแก่เร็วมันคือยังไงล่ะ ก็เพราะว่า
อ่า
ในซีเรียลเนี่ยมันมีแต่แป้งนะคะ
ค่ะ
มันทำมาจากแป้งซีเรียลสีสีหรืออะไรก็แล้วแต่หรือรสชาติไหนก็แล้วแต่มันก็มีแต่แป้งทั้งนั้น ถึงจะน้ำตาลน้อยนะคะ ยังไงมันก็เป็นคาร์โบไฮเดรตแล้วมันก็ทำให้เราสะสมพุงได้อยู่ดีนะคะแนะนำเลยว่า
อือหือ อื ม
ครอบครัวไหนนะคะที่ยังให้ลูกให้หลานทานซีเรียลยังไงต้องลดลงนะคะ หรือว่าละเลี่ยงไปได้เลยก็ยิ่งดี
ค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือข้าวปั้นซูชิต่างๆนั่นเองค่ะ ใครชอบบ้างคะข้าวปั้นหลายๆคนชอบมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วรู้ไหมคะว่าข้าวปั้นซูชิเนี่ยนะคะ เวลาเขาหุงเขาแอบใส่น้ำตาลไปนิดนึงด้วยแหละ เพื่อเพิ่มความอร่อยนะคะ
ว่าแล้วเรากินแล้วแบบเพลินมาก
ใช่ไหมยิ่งกินยิ่งอร่อยแบบหยุดไม่ได้เลย
<laughs> ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราไม่อยากพุงใหญ่นะคะ ช่วงแรกๆโดยเฉพาะคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะ หลีกเลี่ยงข้าวปั้นซูชิไปก่อนนะคะ ให้ทานเป็นซาชิมิแทนนะคะ
ได้เลยค่ะได้เลยเดี๋ยวเราจะปรับนะคะต่อไปแซนด์วิชค่ะ
อืม
แซนด์วิชที่ทุกคนคิดว่าก็เป็นมื้อเช้าหรือมื้อไหนๆก็ได้เป็นมื้อว่างที่กินแล้วอาจจะไม่อ้วนแต่จริงๆแล้วในแซนด์วิชนะคะคือขนมปังใช่ไหมขนมปังขาวหรือที่เขาบอกว่าโฮลวีตอะไรก็แล้วแต่แต่ยังไงมันก็มีส่วนผสมของแป้งอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นแป้งอย่างที่เรารู้กันยิ่งกินก็ยิ่งอ้วนยิ่งลงพุงแนะนำว่าให้ลองเปลี่ยนเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือว่าข้าวกล้องจะดีกว่านะคะ
โอเคได้เลยค่ะชอบอยู่แล้วค่ะข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่นะคะ
เออ
ข้อต่อไปนะคะคือเฟรนช์ฟรายของทอดนั่นเองค่ะถ้าไม่อยากลงพุงนะคะไม่อยากแก่เร็วนะคะควรหลีกเลี่ยงเลยนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเฟรนช์ฟรายของทอดเนี่ยเวลาเขาเอาลงไปทอดกับน้ำมันเนี่ยมันทำให้อาหารนั้นนะอมน้ำมันแล้วก็เพิ่มแคลอรี่ขึ้นมาอีกเยอะมากๆเลยนะคะรู้ไหมว่าเฟรนช์ฟรายหนึ่งห่อที่เราทานนะคะต้องวิ่งกี่กิโลถึงจะหมด
อืม ค่ะ อ่า อือหือไม่รู้ว่า
รู้ไหม 10 กิโลก็ยังไม่รู้ว่าจะหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเลี่ยงได้แนะนำให้เลี่ยงก่อนเลยนะคะ
โอ้โห เยอะมาก
ถ้าไม่อยากพุงใหญ่
โอเคได้เลยค่ะและข้อสุดท้ายนะคะเป็นข้อที่อามี่ชอบมากคือน้ำหวานน้ำชงชาไข่มุกกาแฟเย็นทุกอย่างคือเราชอบหมดเลยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราลงพุงนะคะเพราะอะไรอย่างเมื่อก่อนกินกาแฟเย็นอะทุกวันวันละ1 แก้วกาแฟเย็นที่ใส่นมข้นนะคะยิ่งทำให้เราขาใหญ่พุงใหญ่เพราะว่ามันมีอะไรคะมีน้ำตาลนะคะน้ำตาลทำให้เราหน้าแก่เร็วอ่ะ
อื ม อือหือ อืม ใช
หรือว่าในชานมไข่มุกนะคะมันย่อยยากอยู่แล้วด้วยตัวไข่มุกอ่ะมันยิ่งทำให้เราเนี่ยสะสมพลังงานย่อยก็ไม่หมดก็สะสมไปเรื่อยๆนะคะก็ทำให้เราพุงใหญ่เนาะแล้วก็สะสมความอ้วนได้อยู่ดี
่ อืม โอเคค่ะแล้วน้ำตาลเนี่ยคือตัวร้ายทำให้สาวๆแก่เร็วมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเลี่ยงได้เลี่ยงเลยดีกว่าหรือถ้างดได้งดไปเลยนะคะน้ำตาลตัดออกจากชีวิตไปได้เลยยิ่งดีนะคะ
อืม <laughs> ใช่ค่ะเพราะหน้าเราหวานพออยู่แล้วนะคะ
ใช่ สุดท้ายนะคะก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูถ้าใครทำข้อไหนได้บ้างหรือถ้าใครทำครบ5ข้อได้เลยนะคะลองคอมเมนต์มาบอกโค้ชดูนะคะหรือติดข้อไหนยังทำไม่ได้ลองคอมเมนต์มาบอกโค้ชดูเดี๋ยวพวกเราจะได้แนะนำเพิ่มให้เนาะ
ค่ะ ใช่เลยค่ะยังไงก็ฝากติดตามเราทั้งคู่ด้วยนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ